นี่ครับบางคนก็ ใส่ได้นะครับ เหล็กรู
รู
ตัดแล้วก็ยืดมานี้นะครับแล้วก็ ยึดน็อตตรงกลางครับ นี่ครับตรงกลาง ยึดน็อตได้นะครับ
We both thought that love lasts forever, lasts forever. See, it's very divine, you're one of a kind, but you mash up my mind.
สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนแปลง LED ครับ มันก็จะละเอียดทุกกว่าคลิปนะครับ มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง
เพิ่งตื่นไหมครับเพิ่งตื่น
เตือนเตือนเตือน
นี่ครับ จะมาสอนแปลง LED นะครับ จะผมเคยแปลงไปหลายเดือนแล้วนะครับแต่ก็มีคน
คอมเมนต์
คอมเมนต์ใหม่อีกนะครับ ว่าตรงไหนบ้างที่ไม่ตรงนะครับ แล้วก็ถามว่ารถนี้ปีไหนเป็นปีสิบสองนะครับ ปีสิบสองนะครับ จะมาสอน แปลงนะครับ นี่จะเป็นคลิป น่าจะสอนแปลงน่าจะ แต่คลิปนี้ก็จะมาบอกอีกคลิปแล้วกันนะครับ
ละเอียดกว่าทุกคลิป
เริ่มจาก
ก่อนก็ได้ครับสุดท้าย
แปลงอะไรบ้างครับนี้ก็ ซื้อไฟท้ายมาครับก็จะมา สานรูนะครับ ให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับสองสองข้างนะครับ บางคนก็ นี่ครับบางคนก็ ใส่ได้นะครับ ผมก็ยึดน็อตตัวเดียวนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดโค้งครับ บึงบึงครับ นี่ครับตัดโค้งครับตรงนี้ บางคนใส่ได้นะครับ เปิดปิดเบาะได้นะครับเดี๋ยวปิดให้ดู นะครับ เอามือแหย่เข้าไปครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็น จุดไหนครับ จุดนี้นะครับ แม่นบอ
ครับผม
เอา
นี่ครับ
หูเดิมก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่แหละ
ครับ
ของ LED ก็จะอยู่ตรงนี้ห่างกันก็ประมาณนี้ครับ นี่ ก็การยึดก็ใช้นะครับเหล็กรู
รู
ตัดแล้วก็ยืดมานี้นะครับแล้วก็ ยึดน็อต ตัวผู้ตัวเมียนะครับนี่ ยึดตรงนี้ครับนี่
ใส่ดูเลยนะครับ
แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ยึดนะครับจะบอก ตรงอื่นก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ตรงนะครับให้ตีมาด้านหลังนะครับนี่ แต่ก่อนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวเก่า นี่ ตรงมือผมเลยครับ แล้วตีมาด้านหลังครับนี่ตีมานี้ครับ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ นะครับฝั่งนี้ ทำเหมือนกันนะครับ เจ็ดเน่า วันนี้ครับ ต่อไปก็ ตรงนี้ครับนี่ จะไม่ตรงครับ นี่ครับจะยึดน็อตไม่ได้
ไม่ได้ใส่น็อต
ครับไม่ได้ใส่ ถ้าจะใส่ก็ใส่หลอกไว้ก็ได้ครับตัวผู้ตัวเมีย ประมาณนี้ครับ ด้านหน้า ตรงจุดตะกร้าก็ ตรงนะครับนี่ ตรง
ตรงหมดทุกรู
สามรูครับแต่ผมใส่น็อตตัวเดียว แล้วตรงแฮนด์นะครับ เดี๋ยวจะมาลื้อให้ดูครับ ผมไม่ได้ใส่น็อตนะครับ นี่ ดึงได้เลยครับ อ่ะนี่ดู ตรงนี้ไม่ได้ยึดนะครับนี่ เห็นไหมครับมันจะไม่ตรง อันนี้เป็นแฮนด์ตัวเก่าครับ นี่ อันนี้ไม่ตรงครับ โยกได้นิดหนึ่ง แต่ผมยึดตรงนี้นะครับ ตรงกลางครับ นี่ครับตรงกลาง ยึดน็อตได้นะครับ แล้วก็ มาครับ ตรงตรงนี้ยึดได้ครับ ครับไฟหน้าอะไรก็ เคยสอนไปแล้วครับไปดูคลิป เลื่อนหาเนาะ
ครับผม
หาได้ครับ เดี๋ยวผมค่อยประกอบให้ดูครับ แต่ตอนนี้ รถสตาร์ทไม่ติดครับรถพัง ได้นะครับ ใครที่จะเริ่มแปลงนะครับก็ แปลงจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับเพราะจะใส่ง่ายครับ เดี๋ยวมาประกอบให้ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ น็อตอะไรตรงหมดนะครับ นี่น็อตนี้ตรงครับน็อตกันตก เดี๋ยวเดี๋ยว นี่บูทบูทตรงนี้ก็ตรงครับนี่ นี่ ตรงหมดนะครับ ขออนุญาตประกอบแป๊บนะครับ ตรงนะครับ เดี๋ยวมายึดน็อตให้ดูนะครับ ก็เป็น น็อตพอดนะครับเบอร์สิบ กับตัวเมียนะครับนี่ครับ มาดูครับ นี่ครับ ขันเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับแน่นนะครับ ไม่มีโยกนะครับ ตรงตรงหมดทุกอย่างครับ
นี่ก็ตรงเหมือนกันนะตรงหมด
มัน มันไม่ตรงแค่ไม่กี่จุดนะครับ มีคนทักมาในเฟซเยอะเลยครับว่าแปลงยังไงครับ
ก็ไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ
นี่ครับคลิปนี้ครับ นี่ครับดูครับตรงครับ นี่ก็เป็นฝาปิดครับ ปิดท้าย คันนี้ก็ช่องผมก็ กี่ซับแล้วครับ
หกพันกว่า
พันกว่าครับ
พันกว่า
ใกล้เจ็ดพันแล้วครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนครับ
จะน็อตได้ทุกอย่าง แต่ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันน็อตน่าจะขาดนะครับเนี่ยตรงนี้
ขัดคา
ลองดูเลย
นะครับ แน่นนะครับนี่ ฝั่งนี้ไม่ได้ยึดยังไม่ได้ยึด เดี๋ยวเดี๋ยว ลึกๆก่อนมันจิกอะ ก็จะมา ใส่ยึดสีนะครับ
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนั้นใส่ นี่ก็
คลิปสอนต่อไฟหน้าก็ ก็ลงไปแล้วครับ
ผมนะครับถ้ายังไม่ดูก็ย้อนย้อนคลิปดูกันเลยนะครับ
ย้อนย้อนนะครับ
เท่ากับหมดนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็ ย้อนไปดูได้ แน่นหมดนะครับนี่
นะครับ
โยกไม่มีโยก ไว้ใช้ใส่ชิ้นดำครับ
ชิ้นเทาครับ คือตรงหมดแล้วครับใครจะแปลง
นี่ก็ยังตรงอยู่นะครับนี่ ตรงหมดเกือบทุกอย่าง เหมือนที่พูดไปแล้วครับ นะ
ตรงครับ
ตรงหมดทุกอย่าง
ใครที่อยากอยากแปลงไฟหน้าแบบง่ายๆก็ ซื้อชุดเรือนใหม่เลยครับ มันง่ายครับ
นี่
แปลงง่ายเลยครับ ไม่ต้องตัดสายไฟเยอะ ใช้สายไฟแค่เส้นเดียวนี่เห็นไหมครับ ง่าย
ตรงกลางนะครับนี่
เนาะ
นี่ครับ ตรงครับนี่
ตรงครับ
สองข้างเลย
นี่ก็เป็น ชิ้นกลาง รถฝุ่นรถฝุ่นอัดเยอะนะครับไม่ค่อยได้ขี่ครับ เอ็มร้อยก็ได้
เรียบร้อย
ครับดูครับตรง
ตรง
นี่ วันนี้ครับ นี่เอาที่เลย
ไว้เหลือชุดหัวนะครับ
ยึดน็อตอะไรให้เรียบร้อยครับ
ตรงนี้ก็ตรงนะครับ
บางทีก็จะเอาอะไรคันนี้ไปใส่ คันดีมเนาะ
ครับผม
คันดีมที่เป็นเอนโดครับก็จะทำ เหมือนทรงแม่น ใส่ชั่วคราวกันครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ขี่ครับ พัง ตรงหมดครับ แต่ถ้าเป็นแฮนด์ร้อยสิบตัวเก่าก็นี่ครับ ดูกระจกไม่ตรง เห็นไหม นะครับ มันไม่ตรงครับ
ไม่ตรง
รูมันจะอยู่ตรงนี้ครับถ้าใครอยาก อยากใส่ก็ปาดตรงนี้นะครับ
แนะนำว่าไม่ต้องปัดดีกว่าครับมัน ไม่สวย
ซื้อแฮนด์ก็ได้นะ
ครับผม
นี่ครับน็อตด้านล่างนี่ตรงครับ นี่
แค่ไม่ได้ใส่เฉยๆครับ
นี่ครับ เห็นไหมครับ โฟกัส นี่ครับ ตรงหมดนะครับ
ใช้ง่ายนะครับถ้าใครเลือกใช้แล้วก็ใช้ง่ายเลยครับ
อันนี้ครับนี่ นี่ครับ ถ้าดูไม่ออกก็เหมือน LED แท้นะครับ ดูครับ บางคนก็เหมือนกับตัวเก่านะครับ ตรงเปี้ย นะครับ เหมือน LED เลยครับ
โครงนั้นก็ตรงนะครับ
ตรงหมดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ในการแปลงครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ จะไป ขับดีมครับช่วงนี้ รถพังครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ